กำลังเป็นดราม่าหนักมากนะคะ กรณีที่ทานคอลลาเจนแล้วทำให้ตับพังไตพังตับอักเสบไตวาย ถามว่าเป็นเรื่องจริงไหม จริงค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ คุณต้องรู้สาเหตุที่แท้จริงก่อนค่ะ คอลลาเจนไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้ตับพังไตพังนะคะ แต่สาเหตุที่แท้จริงคือ สารปนเปื้อนโลหะหนักต่างๆ ที่มากับคอลลาเจนนั่นเองค่ะ ถ้าศึกษาดีๆ จะพบว่าอุตสาหกรรมเสริมอาหารที่มีการปนเปื้อนมากที่สุด นั่นก็คืออุตสาหกรรมคอลลาเจนนั่นเองค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มกังวลในเรื่องการทานคอลลาเจนใช่ไหมคะ แต่ถามว่าจำเป็นต้องทานคอลลาเจนเสริมไหม บอกเลยค่ะว่าจำเป็น เพราะคอลลาเจนคือองค์ประกอบหลักที่พบมากถึง1 ใน 3 ของร่างกายของคนเราเลยนะคะ ในตอนที่เราอายุยังน้อยร่างกายยังสามารถผลิตคอลลาเจนได้เอง แต่เมื่อเราอายุมากขึ้นถึงวัย 25 ปีเป็นต้นไปร่างกายเริ่มผลิตคอลลาเจนน้อยลงนะคะ และเมื่อร่างกายขาดคอลลาเจนจะเกิดอะไรขึ้น ผิวแห้ง ผิวโทรม ริ้วรอย ตีนกา ร่องน้ำหมาก ร่องลึกต่างๆ ดูเหี่ยว ดูแก่ก่อนวัย กระดูกพรุน กระดูกบาง กระดูกเผาะ ปวดข้อ ปวดเข่า ปวดหลัง ปวดเอว ผมร่วง ผมบาง หนังศีรษะล้าน หนังศีรษะไข่ดาว เล็บเปราะ ถามว่ารับได้ไหม ถ้าไม่สวย รับได้ไหม ถ้าลุกก็โอย นั่งก็โอย ใช้ชีวิตไม่มีความสุข รับได้ไหม ถ้าต้องผ่าตัดข้อเข่า เพราะข้อเข่าเสื่อม เกดก็เป็นคนหนึ่งที่เริ่มทานคอลลาเจนเพราะอาการปวดเข่านะคะ ปวดมากจนถึงขั้นวิ่งไม่ได้ เหยียบคันเร่งรถไม่ได้ แต่นอกจากหายปวดเข่าสิ่งที่ได้คือความสวย คือผิวที่ดูออร่าเรียบเนียนกระจ่างใสดูอ่อนกว่าวัย และทานคอลลาเจนต่อเนื่องมา 6 ปีแล้วนะคะ ตรวจสุขภาพประจำปีตลอดไม่เคยมีปัญหาสุขภาพนะคะ เพราะเกดเลือกคอลลาเจนที่ดีที่สุด ทำไมถึงกล้าบอกว่าเป็นคอลลาเจนที่ดีที่สุด เพราะเป็นแบรนด์เดียวในเมืองไทยที่ได้รับการบันทึกใน PDR PDR คือวารสารทางการแพทย์เสริมอาหารใดๆก็แล้วแต่ที่จะได้รับการบันทึกใน PDR ต้องผ่านงานวิจัยมาเกิน 10 ปี อย.สหรัฐต้องให้การรับรอง ถือเป็นมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลก ไม่มีการปนเปื้อนของสารเคมี โลหะหนัก ยาฆ่าเชื้อ ยาฆ่าแมลง วัตถุกันเสีย หรือสารแต่งกลิ่นแต่งรสใดๆนะคะ จะทานทั้งทีต้องเลือกที่ดีที่สุด ไม่แถมโรคตับโรคไต ไม่แถมมะเร็งนะคะ